มีวิธีทำแป้งข้าวเกรียบแครอทให้สีสวยโดยที่ไม่ต้องพึ่งสีผสมอาหารที่สำคัญฟูกรอบอร่อยด้วยนะ บอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ น้านารีจะให้ดูส่วนผสมก่อนนะคะ แป้งมัน เจ็ดร้อย กรัม กระเทียมจีน สี่ กลีบ พริกไทยดำ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เรานำทั้งสามอย่างนั้นไปตำรวมกันนะคะ เมื่อตำออกมาแล้วก็จะได้ แบบนี้ค่ะ ตำให้ละเอียดเลย ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย หก ช้อนโต๊ะ เตรียมแป้งมันเทลงไปในชามผสมก่อนได้เลย เดี๋ยวจะตามด้วยผงฟู ผงฟูนะคะ น้ำตาลทราย ตามด้วยเครื่องปรุงทั้งสามอย่าง กระเทียมพริกไทย และก็เกลือ นำแครอทไปหั่นในชิ้นเล็กลงค่ะ เดี๋ยวจะได้นำมาปั่นง่าย เอาแครอทใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร แครอทที่เราปั่นเสร็จแล้ว นำมาเทใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวจะนำไปตั้งไฟ นำแครอทที่เราปั่นแล้วนำมาตั้งไฟให้เดือด ให้เขาเดือดให้ทั่วค่ะ นี่น้ำแครอทปั่นร้อนๆเลยนะคะ ก็ตักใส่ลงไปในแป้ง ร้อนค่ะ ตักลงไปแค่นี้ก่อนแล้วก็ใช้ทัพพีคน ใส่ให้หมดเลยก็ได้ เหลือไว้นิดนึง เหลือไว้นิดนึงค่ะ น้านารีตั้งน้ำไว้บนเตาด้วยนะคะ จะต้องเอาน้ำร้อนมาเติมด้วย ตั้งเผื่อไว้ เผื่อว่า น้ำแครอทเนี่ยไม่พอ ก็จะใช้น้ำร้อนมาเติม ใส่ให้หมดเลย เนื้อแครอทแน่นๆเลยค่ะ รีบคนแป้งเลย ใส่ลงไปในแป้งเลย น้ำร้อนอย่าเพิ่งเติมไปเยอะนะคะ ค่อยๆเติม ตอนนี้แป้งก็ยังคงร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าใช้มือลงไปนวดได้แล้ว มือเราทนความร้อนได้แล้วก็ใช้มือนวดเลย แป้งจะได้เข้ากันดี ใช้สองมือเลยค่ะ ใช้กำหมัดกดลงไปแบบนี้เลย แป้งข้าวเกรียบนี้ต้องทำตอนที่ตอนที่แป้งร้อนๆค่ะ ช่วยกันสองมือเลย สีสวยมากค่ะ สีเป็นสีโอรสอ่ะ เดี๋ยวนวดไปสักพักหนึ่งให้แป้งเขาเนียน นวดจนแป้งไม่ติดมือก็ใช้ได้เลยค่ะ แป้งใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แป้งก็ติดมือน้อยลงแล้ว เดี๋ยวเวลาเราปั้นเป็นก้อน อ่ะ แป้งก็จะปั้นเป็นก้อนได้แล้วเห็นไหมคะ ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวจะนำไปห่อ วันนี้จะห่อเป็นก้อนใหญ่เลย ใบตองนี้ตัดไว้มากค่ะ ใช้ไม่ทัน สีก็เลยออกเป็นสีเหลืองแบบนี้ เนี่ยค่ะ อ่ะ นี่ห่อที่สอง นี่ค่ะ แป้งข้าวเกรียบแครอท จะทำห่อทั้งหมดวันนี้ทำได้ห้าห่อนะคะ ห้าก้อน เดี๋ยวจะนำไปนึ่งค่ะ มาดูแป้งข้าวเกรียบแครอทที่นึ่งสุกแล้วค่ะ ที่เป็นแท่งสั้นแบบนี้เพราะว่าน้านารีจำเป็นจะต้องนึ่งด้วยซึ้งเล็กค่ะ ก็เลยหั่นออกเป็นสองท่อน ถ้าไม่แบ่งครึ่ง แป้งข้าวเกรียบที่เตรียมเอาไว้จะยาวกว่าซึ้งเล็กอีกค่ะ ใช้เวลานึ่งหนึ่งชั่วโมง แป้งข้าวเกรียบก็จะสีสวยใสแบบนี้ค่ะ จะพักให้เย็นก่อนแล้วค่อยแกะใบตองออก เมื่อแกะใบตองออกหมดแล้วจะนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้สองคืน นี่เป็นข้าวเกรียบที่แช่ตู้เย็นไว้สองคืนแล้วนะคะ หลังจากนี้จะนำไปหั่นเป็นชิ้นบางๆ ต่อไปก็นำไปตากแดด ตากแดดแห้งแล้วก็นำไปทอดได้เลยค่ะ